สายสืบสายอาหาร
พี่น้อง มื้อนี้ก็ยายก็ลงมาหน้า ฟ้าฝนตกลงมา ยายก็เลยมาเบิ่งหน้าว่าเขา ออกและบ่งอกและบ่ ว่านหน้าไว้ว่านเขาไว้ แต่ว่ายายก็ เดี๋ยวจังใดก็คือเก่าละมาหน้าก็คือเทนตั้งแต่เพิ่นนั่นละ สายสืบสายอาหารนั่นละลูกชายนั่นสุที่นั่นนั่น โอ้ยขึ้นหอดลูกหลาย อัน บัดนี้ก็ มาเห็นบนลูกเคยมาซอยเมเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้า ก็น้ำตาตกปอกปอกขึ้นหอดลูก มื้อนี้ก็มาอีก จังไดกับพี่น้องเฮา มาชมรายการในเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อมื้อนี้ก็ถอนหญ้าไปนำขึ้นหอดลูกไปนำ คือเห็นลูก บ่มีลูก คือตัวนี้เป็นคลิปแรก ยายสิลงคลิปแรก แทนลูก สานต่อให้ลูกดาบสุทธินันท์ขวัญยื่น เพิ่นเฮ็ดไว้สายสืบสายอาหารแล้วก็ ดาบอัน ตำรวจใส่เบ็ด ดาบนั่นตำรวจใส่เบ็ด แม่ก็เลยว่าสิมาสานต่อให้ลูก นี่ล่ะคือฮอดลูกก็สิเฮ็ดน้ำให้ลูกนี่ละ พอได้นอนพอได้ รับหูรับตานี่คือฮอดตั้งแต่ลูก บัดนี้ ขอให้พี่น้องเฮา อ่ากดไลค์กดแชร์ในเด้อ อันพอพอดีอันพอดียายกำลังเริ่มเฮ็ดของเฮามาติดตามชมรายการของยายแน่ ของสายสืบสายอาหาร ดาบ ดาบดาบนั่นตำรวจใส่เบ็ดน้ำนี่ละยายยายยายตั้งซื้อตัวนี้เพราะว่าเฮ็ดให้ลูก ให้พี่น้องเฮาเขามาตีมาชมรายการให้แน่สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จักหน่อย เมื่อจากหน้านี่ยายก็สิไปเกลือไก่แล้วก็สิ ไปหาอูด มาเด้อมาเด้อพูดลกไว้ไปเล่นแท้แม่ไปธุระอยู่น่ะ มาว่ามา เต่าเด้อให้ตาเบิดเออใช่เอาเรื่อยๆ เอา นี่นี่นี่เอาลูกมา เอามันกินบ่เป็นเอา มาแม่มาแม่มากิน มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวมา สายสืบสายอาหารเราก็บอกว่า ให้แม่เลี้ยงไก่แล้วว่า
ยายยาย มันนอนกิน
เออ แล้วว่ามาหาแม่บัดใดมาหลังบ้านก็มีแต่ว่าเออเลี้ยงไก่เด้อแม่เด้อ เฮ็ดไป อันตามภาษาผู้เฒ่าเฮา เพราะมันมีแนวเฮ็ดแนวเบิงเพราะบ่ได้คิดนั่นคิดนี่หลายเฮ็ดไป ไก่หน่อยๆดอกอัน หาหกโตที่แรกเดี๋ยวนี้เบิ่งที่ละพี่น้องตายบ่ เดี๋ยวนี้บัดนี้ยังยังยังฟักอยู่เดียวนี่ประมาณห้าหกเมบ่ทันได้ออกมา เพิ่นยังกันอวบไข่เพิ่นอยู่เอากุ๊ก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 มาเด้อลูกมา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  กินเร็ว กุ๊ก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  ตามซ่อนบ่พี่น้อง สายสืบสายอาหารให้แม่สามตัวนี่เห็นบ่เราไก่รับเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ สิลอยอยู่ดอกยายว่า คุณกำลังมาก็มี อีเป็ดปี้ก็เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงสิล่ะปลาก็มีเดี๋ยวสิไปส้มบ่อปลาอีกได้บัดนี้ ไปหาบ่อปลาก่อนโอ้ยบ่ลืมซื้อหัวอาหารเอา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 ห้ามไปว่านนี่มัน มากินตะมีกินข้าวบัดนี้ มันสิอืดท้องเนาะกินหลายหลายนั่น มันบ่เคยได้กิน กินข้าวดีกว่าที่นี้ก็สิอยากบ่มีเอากินข้าวลูกเอากินข้าวบัดนี้กินข้าวอ่ะ กินข้าวเออ กับแกะกะแกะกะแกะกะแกะ จังสิละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กินข้าวจังสิละ เพิ่นอายมาเพิ่นก็กินพุ่นเด้กินมาม่าพุ่นเด้กินบักเงาะพุ่นเด้อ้ายซื้อมาให้ บัดนี้อ้ายก็บ่มีก็บ่ได้กินแล้วบักเงาะได้กินอยู่ก็ด้นๆได้กินเออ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  อ้ายเขาซื้อมาม่ามาให้น้องหลานเนาะ อัน ใหญ่หลายแต่ก่อนก็ย่างได้อยู่ ย่างไปพูนเล่นโรงเรียนหาย่างน้ำข้นหางน้ำเจ้าของก็ย่างอยู่บัดนี้บัดเดียวนี้ย่างบ่ได้แล้วเราขาเราเราหนักน้ำหนักเราหลายเราไปบ่ได้ เฮ้ยอิหยังน้อบัดน้อ ได้เฮ็ดปิดไว้ซะก่อนปิดไว้ปิดแก๊สไว้ ก็ปิดแก๊สจังว่าปิดหัวมันนั่น จะเฝ้าเฮ็ด มันดังจังซั่นล่ะนังเทื่อมันปึ้มมีคนเปิดไว้ที่เปิดไว้บ่ มันบ่ปิดหัวอันบ่นั่นนี่ อิ่มบ่ อิ่มเนาะเอาให้น้องเนาะให้หมาเนาะให้อ้ายเนาะ กินอิ่มบ่ กินหลายแล้วนะ